สวัสดีครับ พีเพ นะครับ วันนี้ พีเพ จะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พีใช้งานมากับมือถือเรทราคา สามพัน นะครับ ในการเปรียบเทียบครั้งนี้ พีจึงคัดมาให้ดูเลยว่า หก ตัวที่น่าสนใจมาก หลังจากที่พีใช้งานมากับตัว หก ตัวนี้กับงบเรท สามพัน นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของปลอม และก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทยนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผม ระหว่างทั้ง หก ตัวนี้บอกเลยว่าเรทราคา สามพัน บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นจะลง รบกวนเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้นะครับ วันนี้พี่จะมาให้ดูว่า หก ตัวที่น่าสนใจในการเปรียบเทียบครั้งนี้จะมีตัวไหนบ้างครับ ระหว่างเจ้าตัว vivo วาย สิบเก้า เอส โอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคือให้มาคือมีความแบบดีไซน์สวย body สวย แล้วก็ลำโพงให้มาลำโพงคู่ ซี พี ยู ถือว่าสับพีเล่นเกม อาร์ หกสิบ เฟรม ถือว่าสุดจริงครับ พี่ชอบในด้านดีไซน์มากครับ ดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบครับ ซึ่งตัว vivo วาย สิบเก้า เอส ครับผมทำการบ้านมาดีมากครับผมสับพีนะรู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานมาถือว่าคุ้มเกินครับ นี่ ดีไซน์สวยจริงตัวนี้นะครับ ซึ่งยืนยันเลยว่าใช้งานโคตรดี Android สี่ แล้วในการทัชในการกดสับพีถือว่าเพียงพอมากครับนี่ครับ หน้าจอใหญ่แล้วก็หน้าจอสับพีนะ ถือว่าตัวนี้สู้แสงดีมากครับ สู้แสงดีจริงครับนี่ครับ ในการกดในการทัชและรูปภาพผมในการถ่ายกล้องหลัง support เป็น ห้าสิบ ล้านครับ มีตัว เอ ไอ Camera ด้วย ซึ่งพีไปสัมผัสในการถ่ายรูปมา รู้สึกว่ากล้องคือมันเจ๋งจริงครับ นี่ครับ คือเป็นตัวที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าสเปคกล้องคือมันถ่ายรูปออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าอันนี้ไม่อวยเลย คือมันเป็นรูปภาพที่แบบ เฮ้ย ถ่ายมาแบบ feel มันดีมากอะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก คุ้มจริงครับ ไม่ผิดหวังผมค่าใครซื้อเจ้าตัว vivo วาย สิบเก้า เอส ผม คือไม่ผิดหวัง เพราะว่าสเปคแล้วก็ดีไซน์มันมีความสวยงามในการลงตัวมากครับผมตัวนี้แรมสี่จิกบวกเพิ่มสี่จิกกับความจุตัวเครื่องพีใช้คือรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะผม ซึ่งสำหรับพีรู้สึกว่าตัวนี้มันก็ยังไหลลื่นแล้วก็ support กับแอปธนาคารได้อย่างหายห่วงครับเดี๋ยวผมอีกตัวเจ้าตัวนี่ครับ Redmi นะผมตัวนี้ สิบสี่ ซี ซึ่งพีก็ยืนยันว่าตัวนี้สำหรับพีรู้สึกว่ามันครบมันจบครับ หน้าจอให้มาใหญ่มากผมตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ขนาดหน้าจอคือ หกจุดแปดแปด นิ้ว คือหน้าจอใหญ่มากครับ อันนี้หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม นี่ ครับ คืออ่ะหน้าจอสัพพีอ่ะรู้สึกว่าตัว สิบสี่ ซี อ่ะทำการบ้านมาดีมากครับ หน้าจอสู้แสงดีจริงครับ กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้าน มี เอ ไอ Camera ซี พี ยู ให้มา Helio จี แปดสิบเอ็ด Octa Core เล่นเกม อาร์ โอ วี บอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงครับ ดีไซน์ในการเก็บ detail มีความสวยงามในการออกแบบมากครับ นี่ครับ ดีไซน์สวยจริงนะครับผมตัวนี้ นี่ พี่ชอบโมดูลของตัวกล้องมาก รู้สึกว่าดีไซน์ตัวนี้มันจะมีความสวยงาม จริงๆ พี่ซื้อมาประมาณราคา rate ไม่เกิน สามพัน ครับ พี่ซื้อมา สองพันเก้าร้อย ตัวนี้อ่ะ ถือว่าคุ้มนะครับผม สำหรับพี่อ่ะ ถือว่าคุ้ม นี่ครับ หน้าจอในการ touch ครับ ตัวนี้เป็น Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชัน Android สิบสี่ ครับผม แล้วก็แรม หกจิก แล้วผมบวกเพิ่ม หกจิก ครับผมตัวนี้ กับความจุตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะ ถือว่าใช้งานทั่วไป ถือว่าเพียงพอครับ นี่ support กับธนาคารต่างๆได้อย่างเพียงพอเนาะ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากครับผมว่ามันเป็นไงบ้าง กล้องครับ บอกเลยว่ากล้องสับพีนะ กล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้าน กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้าน ถือว่า ถือว่ากล้องผ่านครับ อันนี้ อันนี้พีสั่นครับผม แต่บอกเลยว่ากล้องใช้งานในการถ่ายทั่วไปอ่ะ ถือว่าเพียงพอครับ นี่ครับ คือมันจับโฟกัสของรูปภาพอ่ะ สับพีรู้สึกว่าจับรูปภาพออกแบบมาได้อย่างดีมากครับ แล้วหน้าจอก็ถือว่าโอเคมากครับ แล้วผมตัวต่อไปก็คือเจ้าตัว Honor เอ็กซ์ หก บี ครับ มือถือที่มีความแข็งแกร่งครับผมตัวนี้ผ่านการรับ ห้า ดาวจาก เอส จี เอส ทำให้เวลาตกครับผมตัวนี้ป้องกันระดับหนึ่งได้ ถือว่าให้มาดีมากกับ ซี พี ยู ถือว่ามีความเร็วความแรงกับ Helio จี แปดสิบห้า Octa Core คือจัดการความร้อนเล่นเกมคือดีมากครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน skin tone สัพพีถือว่าเพียงพอมากครับ ดีไซน์มีความสวยงามครับ ยังคงเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Honor เอ็กซ์ หก บี ครับ นี่ โคตรสวยอ่ะ พี่ชอบมากดีไซน์อ่ะ ดีไซน์อย่างแจ่มอะครับ ผมบอกเลยว่าดีไซน์แจ่มมาก สวยงามมากครับ เป็นมือถือที่สัพพีนะรู้สึกว่าดีไซน์มันมีความสวยงามครับ ถ้าหน้าจอผมนี่ครับ อันนี้จะมีหน้าจอใหญ่หน้าจอที่พีใช้งานตัวนี้มา หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ แต่ refresh อันนี้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่เอาตรงนะ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่การ touch Honor น่ะทำ ROM มาดีครับ ทำให้พีอ่ะใช้งานในการ touch ตัวนี้มันมีความลื่นไหลครับ และหน้าจออ่ะมันมีความสู้แสงดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมว่า Honor ทำการบ้านมาดีมากครับ หน้าจอ touch ดีมาก แล้วก็ support กับแอปต่างๆได้อย่างเพียงพอผมตัวนี้ครับ ซึ่งพีไปถ่ายรูปมาครับ ให้ดูเลยว่ารูปภาพที่พีไปถ่ายมาธรรมชาติต่างๆครับ ถือว่าเก็บ detail ของรูปภาพอ่ะดีมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าเก็บดีจริง ซึ่ง Honor ทำตัวนี้ได้อย่าง work มากครับ สปีถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มครับ แรมหกจิกบวกเพิ่มหกจิกกับความจุตัวเครื่อง หนึ่งร้อยสิบแปดจิกถือว่าตัวนี้ถ้าใครชอบ Honor ราคา rate สามพัน ไม่ผิดหวังครับ มาดูเจ้าตัวนี่ครับ POCO ผมตัวนี้ POCO สี่เจ็ดห้า กับสเปคที่มีความใกล้เคียงกับเจ้าตัว Redmi สิบสี่ ซี ผมตัวนี้ใช้ตัว Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ครับ หน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ผมตัวนี้ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หกสิบ ได้นะครับผม detail ในการออกแบบฝาหลัง พี่รู้สึกว่าตัวนี้เก็บ detail ในการออกแบบฝาหลังอย่างแจ่ม กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านครับ สุดยอดมากเลยกล้องหลังอ่ะ ให้มาเยอะจริง ชอบชอบกล้องหลังให้มาเยอะมากครับผมตัวนี้ ดีไซน์อย่างสวยครับ เล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะจะสูสีกันมากครับตัวนี้ อาร์ วี หกสิบ เฟรมบอกเลยว่า frame rate คือนิ่ง Free Fire พี่ปรับเป็นตัวสูงสุดก็สบายหายห่วง พับ จี พี่ปรับเป็นลื่นไหล ผมขั้นเริ่มต้นก็ถือว่าสบายหายห่วงครับ เกมทั่วไปสำหรับพี่นะ ปรับกลางๆต่ำๆก็ถือว่าทั้งคู่เพียงพอครับ ทั้งคู่เป็น Android สิบสี่ เป็น Hyper โอ เอส นะผมตัวนี้ ซึ่งใช้งานมาถือว่าดีจริงครับ ดีไซน์สวยแล้วก็หน้าจอผมในการ touch สปีถือว่าดีแล้วก็เจ๋งจริงครับ ซึ่งกล้องนะ ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้านนะครับผมตัวนี้ ทุกอย่างผม skin tone มันจะเหมือนกับ Redmi สิบสี่ ซี เลยครับ นี่ครับ ซึ่งไปใช้งานมาถือว่าโอเคครับผมสำหรับพีนะ มีความลื่นไหลและความ smooth ของตัวกล้องมากครับ แล้วก็ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอครับ มาดูผมรุ่นพี่แล้วถัดจากตัว Redmi หรือว่า POCO ไปคือ POCO เอ็ม หก ครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่สำหรับพีนะ ถือว่าตัวนี้งบราคา สามพันห้าร้อย ถือว่าคุ้มครับ ดีไซน์ในการออกแบบของตัวเครื่อง ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ หน้าจอ Full เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ ผมหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วนะครับผมตัวนี้ ดีไซน์ของตัวเครื่องเก็บ detail ในการออกแบบดีมากครับ ซึ่งเห็นไหมว่า detail ในการออกแบบถือว่าสวยงามมาก สวยจริง นี่ ถือว่าสวยครับผมสับพีนะ ถือว่าทั้งตัวนี้ใช้งานมาถือว่า happy มากครับ น่าซื้อมาใช้งานมากอะตัวนี้บอกเลยว่าใครซื้อไปไม่ผิดหวังครับ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน skin tone ถือว่าดีมาก กล้องหน้า สิบสาม ล้านนะครับผมตัวนี้ลำโพง หนึ่ง ตัว หนึ่ง ตัว หนึ่ง ตัว เสียงถือว่าเสียงดังฟังชัดครับ พีใช้งานตัวนี้มากับ ซี พี ยู ผมตัวนี้ Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra ถือว่าเล่นเกมได้อย่างเพียงพอและลื่นไหลครับ อาร์ วี หกสิบ เฟรม ถือว่าสบายหายห่วงครับในการใช้งานนะครับผมนี่ครับผม อันนี้คือเจ้าตัว Infinix ครับผม Hot ห้าสิบ ไอ ครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เพิ่มดีกรีมาจาก Tecno Smart เก้า ครับ ตัวนี้ ซี พี ยู ให้มา Helio จี แปดสิบเอ็ด นะผมตัวนี้สัพพีรู้สึกว่าเป็น ซี พี ยู ที่ขับเคลื่อนออกมา แต่ก็ใช้งานได้อย่างลื่นไหลครับ เทคโนเนี่ยทำเทคโนก็ทำดี ตัวนี้ผมทำซอฟต์แวร์มาดี เพราะว่า Infinix เนี่ยดีกีครับรุ่นพี่มันทำมาดี แล้วรุ่นน้องของ ห้าสิบ ไอ เนี่ยเลยใช้งานมา พี่ใช้งานมารู้สึกว่าตัวนี้คือ work มากครับ แรม สี่ จิกบวกเพิ่ม สี่ จิกครับผมตัวนี้ แล้วก็ความจุตัวเครื่องให้มาสัพพีก็ถือว่าเพียงพอครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ นี่ มันมีความ smooth มากครับ ใช้งานดีครับผมแล้วก็ work มาก ตรงๆเลยความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก กับงบ rate สอง สามพัน กว่าบาท หรือว่า rate ราคาประมาณ สามพัน นี่แหละพี่ซื้อมาครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ พี่ชอบดีไซน์มาก Infinix ทำดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับ เกินคำว่าค่าตัวที่มันคุ้มจริงเอาตรงนะ คือมันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ที่พี่ไปสัมผัสมา มันเป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงๆครับ นี่ครับ บอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มค่าครับผม เอาตรงนะ มันสวยงามมากครับ สวยจริงครับ คือทั้งหมดที่พี่มาให้ดู คือมันสวยจริงครับ อีกตัวที่พี่รู้สึกว่ามันสวยอีกครับ คือเจ้าตัวเทคโนครับผม ซึ่งเป็นตัว Tecno Spark สามสิบ ซี ครับ บอกเลยว่าตัวนี้งบ rate สามพัน พีไปสัมผัสมา ล่าสุดคือดีกีกล้องดีมาก body ในการดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้งานตัวนี้มาคือ work มาก ลำโพงคู่เป็นแบบ ดี ที เอส ครับ ซึ่งดีไซน์จะมันมีความแบบสวยงามทั้งคู่นี่ครับ อันนี้ตัว Hot ห้าสิบ ไอ อันนี้ตัว Spark สามสิบ ซี ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มมาก หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ ลำโพงเสียงดีมากครับ body ในการดีไซน์ก็มีความสวยงามในการออกแบบครับ นี่ครับ ซี พี ยู ผมให้มา Helio จี แปดสิบเอ็ด ครับผมตัวนี้ ซึ่งสเปคมันจะมีความใกล้เคียงกันมากครับผมตัวนี้ให้แรมมา หก จิก บวกเพิ่ม หก จิก กับรอม หนึ่งสองแปด อันนี้แรม สี่ จิก บวกเพิ่ม สี่ จิก กับรอม สองห้าหก เนาะ แต่บอกเลยว่า skin tone ของกล้องครับผม ห้าสิบ ล้าน เอ ไอ ด้านหลังทำกล้องออกมาทั้งคู่ ถือว่าเพียงพอมากครับ เดี๋ยวผมในเรื่องของรูปภาพครับ ที่ไปถ่ายรูปมานะ ถือว่าดีกรีของตัวนี้ผมถ่ายรูปออกมาธรรมชาติ บอกเลยว่าสีสันถือว่าสวยงามมากครับ โคตรสวยอ่ะ พี่ชอบมาก ตรงๆเลยคือมันน่าใช้งานจริงๆครับ ตัวนี้นี่ครับ work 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 สวยจริงครับ เครื่องมือที่สับพีนะรู้สึกว่าใช้งานมาเกือบๆทั้ง เจ็ด ตัวนี้เลย ผมให้ดูเลยว่า เจ็ด ตัวนี้เลย คือมันคุ้มจริงๆครับผมในการที่พีเอามาใช้งานครั้งนี้ผมสำหรับนี้พีเพจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่าง และโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปนี้ให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ